สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่วัดสักใหญ่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้นกแล้วก็ทีมงานร้านมาลัยป้าน้อยจะพาทุกคนมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสุโขทัยอายุกว่า 600 ปี วัดนี้นะคะจะเด่นดังในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ การค้าการขายกิจการการงานนะคะ เดิมทีวัดเนี้ยแต่ก่อนนะเป็นวัดร้าง เป็นวัดร้างมาก่อน แล้วก็พระเจ้าตากสินเนี่ยได้นำทัพ มาพักที่นี่แล้วก็ได้บูรณะสร้างที่นี่ใหม่ขึ้นมา แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ วัดนี้จะมีหลวงพ่อสุโขทัยอายุกว่า 600 ปีนะคะ ถ้าใครที่เจ็บป่วยหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอะค่ะ เรามาสักการะหรือกราบขอพรกับหลวงพ่อที่นี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อสุโขทัยองค์จำลองนะคะ เดี๋ยวเรามากราบสักการะไปพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โบสถ์หน้าโบสถ์ของวัดสักใหญ่แล้วนะคะ องค์เบื้องหน้านี้จะเป็นหลวงพ่อมหาลาภ เป็นพระปางอุ้มบาท เขาบอกกล่าวกันว่าคือถ้าใครได้กราบสักการะพระปางอุ้มบาทเนี่ยจะมีเงินมีทองใช้อุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาจุดธูปไหว้กันข้างหน้านะ วันนี้เรานำมาลัยดอกพุธ เป็นมาลัยกรนะคะ ใช้สำหรับไหว้ผู้ใหญ่แล้วก็ไหว้พระได้ด้วย วันนี้เราจะเอามาถวายหลวงพ่อใหญ่ที่อยู่ที่วัดสักใหญ่จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้นะคะ หลวงพ่อใหญ่เป็นพระประธานที่อยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่เป็นวัดร้าง แล้วก็พระเจ้าตากสินได้มาบูรณะซ่อมแซมวัดนี้ใหม่ทำให้เกิดใหม่เปิดเป็นวัดใหม่ขึ้นมา แล้วก็เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับใครที่มีกิจการการค้าที่ กำลังจะล้มเหลว หรือว่าธุรกิจไปไม่ได้ดี หรือว่ากำลังจะล่มเรามากราบสักการะขอพรกับหลวงพ่อดูนะคะ วิธีขอพรเขาจะให้นั่งสมาธิถวายเป็นพุทธบูชานะคะ 9 นาที แล้วก็ขอพรได้เลย ขอตามที่ต้องการ แล้วก็จะทำให้กิจการการค้ากลับมาฟื้นฟูได้ใหม่ เพราะว่าที่นี่จะมีลูกเทวดาปกปักรักษาอยู่เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากราบสักการะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สุขโลกไปถ้าเป็นพุทธาจะปิตมะตังปิตาธาจะปตังปัจเจกานันนี่ยังพลังอรหันตานังเถระนังมตังสัพพโสสาธุสาธุสาธุโชคดีสาธุสาธุสาธุ
วัดนี้นะคะจะมีพญานาคอยู่ทั้งหมด 4 องค์นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นการขอเรื่องการค้าการขาย แล้วก็ด้านนี้จะเป็นโชคลาภวาสนา ก็คือเราขอพรได้ตามที่เราต้องการได้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มจากทางฝั่งนี้ก่อนนะคะ วัดเนี้ยจะมีองค์ปู่นิลการนะคะเป็นพญานาคประจำวัดที่นี่อยู่เขาก็จะเริ่มให้อาบน้ำโดยการที่ใช้น้ำเขาจะมีน้ำเตรียมไว้ให้อยู่แล้ว แล้วก็อาบ ส่งน้ำได้เลย ให้เริ่มจาก ข้างบนก่อนเลยนะคะ อุ้ย แล้วก็ไล่มา เรื่อยๆ แล้วก็ขอพรไปได้เลยนะคะ ทำทั้ง4องค์เลย จริงๆเขาบอกว่าให้เริ่มจากข้างบนขึ้นมาเลยแต่ว่านกตัวเตี้ย ได้แค่นี้ ตรงนี้ก็เขาจะมีบทสวดของปู่นิลการอยู่นะคะสำหรับนกเองอะนก บูชาอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็สวดได้ตามนั้นเลยแล้วก็วันนี้เรามีพวงมาลัยมาถวายปู่ด้วยนี่ อันนี้จะเป็นมาลัยพุทธหอมเป็นมาลัยพุทธหอมนะคะ คาดเป็นสีเขียวสีเขียวเป็นสีประจำวันเกิดของนกเองนกก็เลยนำสีนี้มาถวายแก่หลวงปู่ เดี๋ยวเรามากราบสักการะพร้อมกันตัวนี้นะคะจุดเด่นจะอยู่ที่พวงพุทธอันนี้เราจะใช้พุทธสวนพุทธของสวนเราเองเป็นการทำแล้วก็ตกแต่งด้วย ตรงนี้จะเป็นกล้วยไม้นะคะกล้วยไม้สีเขียวแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้เหมือนกันมาลัยเราจะเป็นดอกไม้สดทั้งหมดเลยนะคะไม่มีของปลอมจะมีของปลอมอยู่แค่ตรงขั้วนิดเดียว ใช้ขั้นดอกรักเฉยๆรักก็เป็นรักจริงนะคะงานจะสวย อยู่ทนสำหรับใครที่อยากจะ สั่งไปใช้ที่ต่างจังหวัดก็สั่งได้นะคะร้านเรามีส่งทั่วประเทศ อยู่ได้ 3-4 วันเลยเราใช้บริการส่งโดยรถห้องเย็นนะคะไปถึงถ้ากรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยจะอยู่ที่วันหนึ่งแต่ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยไม่เกิน3วันถึงเดี๋ยวเรามากราบสักการะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ด้านนู้นเขาจะขอเรื่องการค้าการขายนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะขอเรื่องสุขภาพโชคลาภ เดี๋ยวเรามาขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมาลัยมะลิหอม อันนี้จะเป็นมะลิหอมเลย ดอกมันจะบานๆหน่อยสำหรับลูกค้าที่สงสัยว่าทำไมมะลิบางที่จะเป็นสี ออกเขียวๆเหลืองๆ แล้วก็บางที่จะเป็นสีขาวแล้วบานไว คือมะลิที่เป็นสีขาวแล้วบานไวเนี่ยค่ะ ดอกจะใหญ่เป็นมะลิหอม เป็นมะลิของแถบนครชัยศรี ส่วนมะลิที่เป็นสีออกเขียวๆเหลืองๆอ่ะ แล้วก็มันไม่บานเลยอ่ะ คืออันนั้นจะเป็นมะลิแถบ ทางนครสวรรค์ เขาจะเป็นมะลิคนละสายพันธุ์กัน ถ้าเป็นมะลิของที่ร้าน ที่ร้านจะใช้เป็นมะลิหอมนะคะ อาจจะบานหน่อยแต่ว่าหอมชื่นใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราประกราบสักการะพร้อมกันนะคะ ขอพรไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีโอกาสได้มา ตรงนี้ก็จะมีการสร้างพญานาคเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นทางด้านหลัง มันจะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งของทางโรงเรียน เป็นการสร้างปู่นิลทองเพิ่มอีก สวยงามเลย
อันนี้ดูแบบว่าโหดเลย
อันนี้จะดูแบบเป็นองค์เดียวนะคะ แล้วก็พันรอบเลย อันนี้จะเป็นการบูรณะเพิ่ม อันนี้จะเป็นตรงที่เมื่อกี้ค่ะที่เราดู คือจะเป็นงานสร้างองค์ปู่นิลการขึ้นจากบ่อน้ำโบราณอายุกว่า 400 ปี ณ วัดสักใหญ่ สำหรับใครที่จะมาร่วมบุญนะคะ ก็โอนเงินได้ตามเลขบัญชีที่ถ่ายไว้ที่ลงไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ มีมวลสารเป็นดินผงจากวัดถ้ำคีรีธรรมด้วย เป็นวัดของปู่นิลการที่เราไปกราบไหว้กันบ่อยๆ เป็นวัดที่ทำให้เรา ได้มีทุกวันนี้เหมือนกันนะคะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะร่วมบุญก็โอนผ่านบัญชีนี้ได้เลยนะคะ ร่วมบุญไปด้วยกัน ลองขอพรกับปู่นิลการดูนะคะ องค์ปู่ใจดีแล้วก็ขอเราสำเร็จเพียงแค่คุณมีสัจจะวาจาและทำตามที่พูดให้ได้แค่นั้นเองค่ะ ก็คือ ร่วมบุญสร้างเกศเกศละ 49 บาท เดี๋ยวเรามาร่วมบุญสร้างเกศกันไปด้วยกันเลย อัดไว้อยู่ปะ อัดไว้อยู่
อืม
สำหรับใครที่ไม่ได้มานะคะ ก็จะโอนผ่านเลขบัญชีอันนั้นได้เลย นี่มีเลขบัญชี โอนผ่านเลขบัญชีแล้วก็อนุโมทนาบุญกันได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะร่วมบุญสร้างไปด้วยกัน จบ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบสักการะหลวงพ่อสุโขทัยข้างบนกันแล้วนะคะ ตรงนี้จะมีบอกอันนี้ด้วย วิธีการปิดทอง อันนี้ปิดตรงหน้าจะทำให้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็ตรงหน้าอกนะคะส่งเสริมการเจริญ แล้วก็เป็นที่รักใคร่ของทุกคน ตรงนี้จะเป็นตรงสะดือ มีความเชื่อว่าผู้นั้นจะไม่อดอยากมีเงินทองใช้ตลอดชีวิต ตรงพระหัตถ์เป็นการเสริมบารมีเป็นที่ยกย่องมีคนเคารพยำเกรง แล้วก็ตรงเท้าสมบูรณ์ด้วยที่พักและยานพาหนะในการเดินทาง ส่วนตรงท้องจะส่งผลให้ร่ำรวยมีกินมีใช้ พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองอุดมสมบูรณ์แล้วก็ตรงศีรษะจะมีสติปัญญาแหลมคม มีความจำเป็นเลิศการเรียนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตได้ดี ใครชอบตรงไหนก็ปิดตรงนั้นเลยนะคะ ขึ้นมาข้างบนจะเย็นมากเลยค่ะ ชื่นใจ
ตามสบายครับผม
สีป่าชา มีสีป่าชามาถวายหลวงพ่อสุโขทัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นใบสีของที่ร้านอันนี้จะเป็นใบสีที่ร้านจะมีทั้งคู่ใหญ่แล้วก็คู่เล็กวันนี้เรานำคู่ใหญ่มาแล้วก็จะมีใบสีเทพใบสีพรมใบสีทรงเครื่องแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งกับที่ร้านได้เลย เดี๋ยวเราเอาไปสักการะบูชา ไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมะลิหอมเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นปลายดาวเรือง พวงใหญ่อันนี้จะเรียกว่ามาลัยมะลิหอมพวงใหญ่ วันนี้เรานำมาถวายกับพ่อตากสินกับแม่นกเอี้ยงนะคะจะเป็น ดอกไม้สดเหมือนกันนะคะมะลิทั้งพวงแล้วก็จะเป็นดอกดาวเรืองตรงนี้ก็จะเป็นรักแท้เหมือนกันนะคะที่ร้านจะไม่ค่อยใช้รักปลอมนะคะส่วนใหญ่จะเป็นรักแท้เหมือนกันเดี๋ยวเรามากราบสักการะพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้ <laughs> เพิ่งเคยเห็นนะคะนี่ท้าวเวสสุวรรณประจำแต่ละภาคอันนี้ ความแตกต่างอยู่ที่ชฎาข้างบนอันนี้จะเป็นของภาคใต้นะคะ จะมีเหมือนเป็น โนราเหรอไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเนาะอยู่ข้างบนเศียรแล้วก็อันนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณประจำภาคตะวันออก
เป็นเหมือนพรหมสีหน้าไม่ใช่
ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรอันนี้จะเป็น
พญานาค
ภาคตะวันตก แล้วก็อันนี้จะเป็นภาคเหนือ มีความแตกต่างเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน <laughs> สาธุค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำมนต์นะคะ เขาก็จะมีขวดให้เราก็ไม่ต้องเปิดฝาตรงนี้เราใช้เปิดก๊อกตรงนี้เลยก็นำกลับบ้านได้เลย เอาไปปะพรมสำหรับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาไปปะพรมอาบน้ำหรือให้พ่อแม่พรมค่ะ เอาแต่พอประมาณเดี๋ยวเราก็จะเอาไปปะพรมที่ร้านเวลาขายของเหมือนกัน นี่เอาไปคนละขวด ใครที่มองหาวัดใกล้ๆจังหวัดนนท์นะคะก็เชิญมาที่วัดสักใหญ่ได้เลย มากราบสักการะหลวงพ่อสุโขทัยนะคะอายุกว่า600 ปีเข้มขลังมากค่ะแล้วก็ในโบสถ์ก็จะเป็นปูนอินการ เชิญมากราบไหว้ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปอีกวัดหนึ่งอยู่ข้างๆนี้เป็นวัดสักน้อยนะคะที่นั่นก็ถือว่าเข้มขลังเหมือนกันแล้วก็เด่นเรื่องโชคลาภด้วยเดี๋ยวเราพาไปไหว้พร้อมกันที่นู่นเลยนะคะ ถึงวัดสักน้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่มาวัดสักใหญ่แล้วอยากจะมาวัดสักน้อยก็จะมาได้สองทางตรงนี้จะเป็นทางเดินทะลุมาจากวัดสักใหญ่มาตามทางได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่จะขับรถมาก็เปิด GPS มานิดนึงเดี๋ยวจะหาทางเข้าไม่เจอก็จะเข้ามาทางนี้ได้เลยแล้วเขาก็จะมีที่จอดรถให้เดี๋ยวเราเข้าไปกราบสักการะบูชากันทางนี้ เวลาเปิดปิดของที่นี่นะคะ มันได้เข้าได้24 ชั่วโมงนะ เปิด 7:30 ถึง 5 โมงเย็นนะคะ แล้วก็เขาจะมีดอกไม้ธูปเทียน ตรงนี้ อันนี้เมื่อกี้เราใช้กับวัดนู้นไปหมดแล้วเดี๋ยวเรามาถวายกัน นี่ ขอบราคอหวย
อันนี้ถวายเจ้าแม่ตะเคียน
อ๋ออันนี้ใช้เจ้าแม่ตะเคียนอยู่ไหนอะ
อยู่กลาง
เหรอ อันนี้จะใช้ถวายเจ้าแม่ตะเคียนนะคะแล้วก็อันนี้สำหรับใครที่จะขอโชคขอลาภก็ ซื้อไปจุดข้างในได้เลยหรือว่าจุดที่บ้านก็ได้ แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน นี่ <laughs> บริการตัวเอง
เงินทอนเองด้วย
ใช่ค่ะจ่ายเงินแล้วก็มีพานอยู่หยิบเงินทอนเองได้เลย อันนี้ธูปเทียนแล้วก็อันนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอา ก็ใครมาก็อุดหนุน ชาวบ้านที่นี่นะคะอันนี้จะมีวัดเนี้ยวัดนี้ก็มีชาวบ้าน เป็นคนช่วยกันดูแลนะคะชุมชนที่นี่ช่วยกันดูแลบูรณะ แล้ว ก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ ข้างในเย็นมากเลย อันนี้เป็นพระประธานประจำวัดสักน้อยนะคะ แล้วก็มากราบสักการะบูชาแล้วก็ขอพรได้เลย อันนี้เราก็เอามาถวายแม่ตะเคียนที่นี่นะคะ เป็นน้ำแดงกับ เดี๋ยวหกมั้ย เพียงไว้นะนี่ แล้วก็ใครอยากจะขอโชคขอลาภก็ ร่วมขอไปด้วยกันได้เลย ไม่ถึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็นธุรกิจของชุมชนที่นี่นะคะสำหรับใครที่มาวัดสักใหญ่ก็ลองแวะมาวัดสักน้อยมาอุดหนุนกันได้นี่มีกล้วยหอมทอง
ครับ
อันนี้เป็นกล้วยหอมทอง อันนี้เป็น ขนมปังใบเตย แล้วก็ อัน
ฟักทองของยาวครับ
นี้ฟักทองน่ากินมาก
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นวุ้นอะไรนะคะ
วุ้นกะทิใบเตยครับ
นี่เป็นวุ้นกะทิใบเตย
วุ้นใบเตย
โอเค มาอุดหนุนกันได้นะคะอันนี้เอา 2 กล่องค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ได้ครับ
เปิดทุกวันไหมคะพี่
เปิดทุกวันครับ
มีคนมาเยอะไหม
วันธรรมดาก็มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเสาร์อาทิตย์ก็เยอะหน่อยวันอาทิตย์เยอะนิดนึงครับ
อ๋อแล้วที่จอดรถพอไหมเนี่ย
ที่จอดรถจะน้อยหน่อย <laughs> ลำบาก
ใช่เมื่อกี้หาทางเข้าไม่เจอมาจากวัดสักใหญ่แหละแต่จะขับรถมาตอนแรกก็จะเดินมาแต่ว่ามันดูเดินไกลก็เลยขับรถมาหาทางเข้าไม่เจอ
ใช่ครับ โอ้ ครับ
เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวนะคะ วัดในจังหวัดนนท์มีที่เที่ยวมากมายเลย อย่างวัดสักใหญ่กับวัดสักน้อยก็เป็น วัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน วันนี้สำหรับใครที่อยากจะตามรอยมานะคะ ก็ตามมาได้เลย ตาม Google ที่เราลงไว้ให้ ก็ฝากร้านมาลัยป้าน้อยท่าน้ำนนท์ไว้ด้วยนะคะ มีทั้งเพจร้านมาลัยป้าน้อย YouTube มาลัยป้าน้อย แล้วสำหรับใครที่อยากจะสนใจดูสินค้านะคะ เข้าไปได้ทางที่ add ไลน์ @ป้าน้อย PANOY หรือเบอร์โทรศัพท์ 0804236492 สอบถามได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ในละแวกจังหวัดนนท์เรามีทั้งทาง LINE MAN Grab Robinhood นะคะ สั่งได้เหมือนกัน ร้านเปิดทุกวันค่ะ หยุดทุกวันที่ 20 สนใจสอบถามได้ มีแบบสินค้าให้มากมาย มีทั้งมาลัยกรสำหรับไหว้ผู้ใหญ่ มาลัยสำหรับถวายพระ แล้วก็มาลัยบ่าวสาว มาลัยงานแต่ง มาลัยงานบวช มาลัยงานแก้บน แล้วก็มาลัยสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถ้าสนใจหรือไม่มีความรู้ในด้านใดก็เข้าไปสอบถามทางนั้นได้เลยสำหรับวันนี้นกและทีมงานร้านมาลัยป้าน้อยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ แล้วมาติดตามกันดูว่าคลิปหน้าเราจะพาไปวัดไหนในจังหวัดนนท์อีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ